สวัสดีครับพบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ ช่องวิเคราะห์เจาะลึกอาเซียนแบบไม่เหมือนใคร วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นฮิตร้อนแรงกันในขณะนี้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนและการ free visa ให้กับนักท่องเที่ยวจีนนะครับว่าจริงๆแล้วมันคุ้มค่าแก่การที่เราไป free visa หรือว่างอประเทศนี้มากเกินไปหรือเปล่า จนทำให้เรานะครับดูเหมือนไม่มีศักดิ์ศรีในสายตาของหลายๆประเทศนะครับก่อนอื่นก็ต้องเล่า background ก่อนนะครับว่าไทยเรานั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวมาจากทุกมุมโลกสูงสุดเกือบ 40 ล้านคนในปี 2512 หรือช่วงก่อนโควิด -19 นะครับ โดยมาจากจีนเกือบ 11 ล้านคน ถ้าเกิดเทียบนะครับ นักท่องเที่ยว 4 คนจะเป็นคนจีน 1 คน แต่หลังจากสถานการณ์โควิดแล้วเหลือเพียง 11 ล้านคนนะครับ ซึ่งเป็นคนจีนเพียง 100,000 คนเท่านั้น ซึ่งการมาท่องเที่ยวของชาวจีนจำนวนมากในประเทศไทยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีที่มาจากหนัง comedy เรื่องหนึ่งชื่อ Lost in Thailand นะครับ เข้าฉายประมาณปี 2555 เรียกได้ว่าดังระเบิดระเบ้อเลยนะครับ แล้วก็ทำให้คนจีนเนี่ยหลายร้อยล้านคน อยากมาเที่ยวเมืองไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็อย่างที่เราเห็นแหละ นักท่องเที่ยวจีนเต็มบ้านเต็มเมือง คนไทยเอาใจปนจีนมากนะครับ ทำภาษาจีน ทำโรงแรมจีน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อรองรับชาวจีนโดยเฉพาะ จากนั้นนะครับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยฝากความหวังไว้ที่นักท่องเที่ยวจีนนะครับ เป็นเดอะแบกกันเลยทีเดียว กลุ่มนักท่องเที่ยวเดิมๆที่เราเคยใส่ใจเราก็ไม่เริ่มไม่สนใจแล้วนะครับ ทางนักท่องเที่ยวจากอเมริกา ยุโรป หรือแม้กระทั่งจากเพื่อนบ้านของเราเอง ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ แต่พอหลังจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับ การท่องเที่ยวระหว่างประเทศก็หายไปหมดเลย อันนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศไทย แต่มันเป็นทุกประเทศนะ เราก็คิดว่าไอ้การที่นักท่องเที่ยวจีนยังไม่กลับมาเนี่ย เพราะว่าจากสถานการณ์โควิด และเราก็หวังว่าหลังจากที่โควิดเนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะได้รับนักท่องเที่ยวจีนกลับมาชนิด 10 ล้าน 20 ล้านคนเหมือนที่นักวิเคราะห์หลายคนบอกเอาไว้ว่า มันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบแก้แค้นนะครับ ก็คือเป็นการเก็บกดไม่ได้ท่องเที่ยวมา 3-4 ปี เขาเลยจะมาท่องเที่ยวในไทยชนิดที่เรียกว่าอย่างบ้าคลั่งกันเลยนะครับ แต่ล่าสุดได้ข่าวว่าเข็นนักท่องเที่ยวจีนไม่ขึ้นจริงๆ ขนาดสายการบินนะครับยังคืนสล็อต ซึ่งมันก็คือการจองลานจอดเครื่องบินล่วงหน้า พอนักท่องเที่ยวจีนไม่มา ผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับ ผมคุยกับเพื่อนคนจีนเขาบอกว่าตอนนี้จีนเนี่ยไม่ได้อู้ฟู่เหมือนเมื่อ 10 ปีก่อนที่โรงงานหรือว่าบริษัทเนี่ยจะหลับตาผลิตอะไรก็ได้ขายและได้กำไรนะครับ แจกโบนัสชนิดที่ว่าตั้งตัวได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สินค้าจีนถ้าผลิตไม่ได้มาตรฐานดีกว่าอเมริกาคนจีนเขาก็ไม่ซื้อครับ ของต้องดีต้องมีคุณภาพ ถ้าไม่ดีจริงๆเนี่ยสังคมจีนเนี่ยแค่โพสต์ลงเวยป๋อเนี่ยก็เติมเลิกกิจการได้เลยนะ ส่วนพนักงานบริษัทมือทองเนี่ยซึ่งแต่ก่อนก็มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายแล้วเงินเหลือไม่รู้เอาไปทำอะไรก็มาท่องเที่ยวไทยนะครับ ก็ร้อนๆหนาวๆเพราะว่าจีนเนี่ยพัฒนา AI มาทำงานแทนมนุษย์ได้เกือบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ดีพอ ร้านอาหารจีนหลายแห่งก็ใช้หุ่นยนต์ผัดอาหารเสิร์ฟอาหาร จานชามก็ไม่ล้างนะครับ ไปดูในคลิป YouTube ได้มียูทูบเบอร์หลายคนยังมาลงว่าที่จีนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้จานชามแบบที่เป็นเครื่องกระเบื้องนะครับ แต่ใช้จานชามที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง ยิ่งพวกที่นั่งออฟฟิศเนี่ยไม่รู้ว่าจะ layoff เมื่อไหร่นะครับ นั่นก็เป็นหนึ่งที่เพื่อนผมกำลังสื่อให้บอกว่าคนจีนเนี่ยไม่ได้อู้ฟู่หรือว่ามีเงินที่จะมาจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยเช่นการท่องเที่ยวในต่างประเทศเหมือนในสมัยก่อนนะครับ และนอกเหนือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุหลักนะครับ ยังมีอีก 6-7 ข้อเนี่ยที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่กลับมาเที่ยวไทยนะครับ และก็ต้องทำให้เราเนี่ยกลับมาทบทวนอีกครั้งว่าเรายังจะงอนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มากเกินไปหรือเปล่า อย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือประเทศจีนเนี่ยส่งเสริมให้คนท่องเที่ยวในประเทศ เขาก็ต้องการให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเช่นเดียวกันในประเทศไทยนะครับ เขาก็เฝ้ามองไทยมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว ว่าจะทำยังไงเนี่ยจะทำให้คนในประเทศจีนเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวในประเทศจีนนะครับ สื่อออนไลน์ในประเทศจีนเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับ มีการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจนในวันชาติจีนนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวหลายวันเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนอกจากกลับบ้านไปหาภูมิลำเนาของตัวเองแล้วยังเดินทางท่องเที่ยวในประเทศจีนเป็นจำนวนมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยในด้านการเดินทาง สมัยก่อนต้องบอกว่าการเดินทางในประเทศจีนค่อนข้างลำบากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เดินทางโดยถนนก็ต้องเดินทางโดยเครื่องบินเนื่องจากภูมิประเทศซึ่งกว้างใหญ่มหาศาลนะครับ แต่ด้วยรถไฟความเร็วสูงของจีนปัจจุบันซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ครอบคลุมทั่วประเทศกว่า 42,000 กิโลเมตร วิ่งต่ำๆเนี่ย 200-350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลับตาแป๊บๆเนี่ยก็ถึงแล้ว ส่วนค่าตั๋วก็แสนถูกครับ เพียง 900-1,500 บาทเท่านั้นเอง นั่นทำให้ตัวเลือกในการท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวห่างไกลของจีนเนี่ย มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไป หรือว่าต้องใช้เวลาเดินทางมากเกินไป อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของสาธารณูปโภคการท่องเที่ยวในประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีโรงแรมมากที่สุดในโลกนะครับ กว่า 250,000 โรงแรม ส่วนในเมืองหลักๆนะครับ รวมถึงเมืองท่องเที่ยว เมืองเศรษฐกิจ ก็มีรถไฟใต้ดินกว่า 10 เมืองนะครับ ความยาวกว่า 3,300 กิโลเมตร เรียกได้ว่ารวมกันมากเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าประเทศใดๆในโลกนะครับ คุณภาพชีวิตของคนจีนเนี่ยดีขึ้นการใช้ชีวิตเขา ถ้าเกิดเราสังเกตคลิปที่เขามารีวิวการใช้ชีวิตนะครับ รีวิวสังคมในประเทศจีนก็ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยตอนนี้กับเมื่อ 30 ปีก่อนเนี่ยเป็นคนละเรื่องนะครับ ถ้าเกิดเราดูประเทศจีนถือว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีการใช้ชีวิตอะไรแล้วหลายๆอย่างในเขตเมืองถือเรียกได้ว่า มีความก้าวหน้าทัดเทียมกับประเทศตะวันตกนะครับ และบางทีอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำ นักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่เข้ามาเมืองไทยเพราะอะไร เข้ามาเพราะว่ามันถูกและดีครับ มีชายหาดที่สวยงาม มีธรรมชาติที่สวยงาม อาหารก็อร่อย แหล่งช้อปปิ้งก็มีแถมราคายังไม่แพงนะครับ ร้านอาหารไทยในจีนคุณรู้หรือเปล่าครับว่าปัจจุบันมีกว่า 1,500 ร้านใน 24 เมืองนะครับ ทำให้ชาวจีนเนี่ยที่คิดถึงอาหารไทยเนี่ยสามารถเข้าไปในร้านพวกนี้ได้ และจากการรีวิวหลายๆร้านนะครับ ก็พบว่าร้านอาหารจีนขอโทษนะครับ ร้านอาหารไทยในประเทศจีนหลายๆแห่งเนี่ยมีรสชาติใกล้เคียงกับในประเทศไทยนะครับ สนนราคาเข้าไปรับประทานครั้งหนึ่งก็ประมาณ 300-2,000 บาท สินค้าของฝากยอดนิยมของไทยก็มีขายในจีนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นยาดมยาหม่องยี่ห้อดัง หรือแม้กระทั่งขนมนมเนยต่างๆ เช่นขนมสาหร่ายอบกรอบก็มีขายในประเทศจีนเช่นเดียวกันครับ แถมไม่ได้ขายกันเล็กๆนะ ขายส่งกันเลยทีเดียว ขายส่งบนแพลตฟอร์มออนไลน์คนซื้อเป็นหมื่นๆคน นั่นทำให้ของฝากจากไทยนั้นเริ่มไม่เป็นที่น่าสนใจหรือว่าหาได้ง่ายในประเทศจีนแล้วนะครับ และเราเริ่มจะเดินทางไปถึงบทสรุปท้ายๆแล้วนะครับ ว่าทำไมเราถึงเข็นนักท่องเที่ยวจีนไม่ขึ้น หนึ่งในสาเหตุนั้นนั่นก็คือคนจีนเริ่มเบื่อประเทศไทยแล้วนะครับ อย่าลืมว่าการท่องเที่ยวของจีนเนี่ยที่เข้ามาบูมมันเริ่มมาตั้งแต่ปีประมาณ 2555 เป็นต้นมานะครับ ถ้าเกิดนับถึงปัจจุบันปี 2567 ก็เกือบ 12 ปีแล้วนะ นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยแทบจะเรียกว่าทุกซอกทุกมุมนะครับ และก็ความที่อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ บางคนมาเที่ยวไทยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ มาเที่ยว 2 ครั้ง 3 ครั้งเพื่อมาเก็บตก ปัจจุบันก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครไปท่องเที่ยวประเทศเดิมเกือบ 12 ปีก็ต้องบอกได้ว่าเที่ยวแทบจะทุกซอกทุกมุมแล้ว และที่สำคัญนะครับข้าวของในประเทศไทยก็ไม่ได้ราคาถูกลงนะครับ จากการที่ผมเข้าไปดูแนวโน้มราคาค่าที่พักตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าราคาที่พักเพิ่มขึ้นเนี่ยจากเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยเกือบ 15-30% ไปแล้ว ส่วนราคาของกินต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเทียบเงินเฟ้อ 3% ก็ขึ้นไปเกือบ 30% ถือว่าค่อนข้างสูงกับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ นักท่องเที่ยวจีนมีคอนเซปต์ไม่มากครับถูกและดี ตอนนี้คำว่าดีเรายังมีอยู่ แต่คำว่าถูกเราเริ่มไม่เหลือแล้ว เขาเริ่มไปประเทศอื่นที่มันน่าตื่นเต้นและน่าสนใจกว่าประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นประเทศเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งสหภาพยุโรปเอง และท้ายที่สุดนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยของคนจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีข่าวว่าคนจีนที่มาท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นถูกหลอกลวงแล้วก็ถูกทำร้ายนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นคลิปที่โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์จีนประมาณช่วงต้นปีว่าอย่ามาเที่ยวในแถบนี้มันอันตราย และตอนนี้มีหนังจากประเทศจีนเหมือนกันนะครับ ได้ทำออกมาเกี่ยวกับเรื่องคนจีนเข้ามาท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ถูกหลอกลวงไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมีพื้นหลังนะครับ อยู่ในประเทศกัมพูชา ประเทศไทย แล้วก็สปป.ลาวนะครับ ซึ่งทั้งสองประเทศนั้นก็ได้ประท้วงแล้วก็แสดง action ไปแล้วครับ ว่าไม่พอใจในหนังเรื่องนี้ แต่ประเทศไทยของเรายังนิ่งเฉยอยู่ ผมก็ไม่รู้นะเป็นเพราะอะไร แต่ด้วยภาพยนตร์นี้นะครับ ไปสู่ชาวจีนกว่าหลายร้อยล้านคน และนั่นทำให้กระแสที่บอกว่ามาเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ปลอดภัยนั้นจุดติดและดูมีความน่าเชื่อถือนะครับ อย่างที่ผมบอกไปจากสาเหตุ 7-8 ข้อที่ผ่านมานะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข็นนักท่องเที่ยวจีนไม่ขึ้น แล้วใครล่ะที่มาท่องเที่ยวในบ้านเรากว่า 20 ล้านคนในปี 2566 ท่านอาจจะประหลาดใจนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือเพื่อนบ้านทางใต้ของเราก็คือมาเลเซีย มาเที่ยวไทยถึง 3.6 ล้านคนนะครับ ส่วนประเทศจีนปัจจุบันจากสถิติจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็บอกว่ามีคนจีนมาท่องเที่ยวในไทยประมาณ 2.8 ล้านคนนะครับ อินเดีย 1.3 ล้านคน ตามมาด้วยเกาหลีใต้ 1.3 ล้านคนเช่นเดียวกันนะครับ รัสเซียเจ้าเก่าของเราซึ่งมาท่องเที่ยวในพัทยาแล้วก็ภูเก็ตเข้ามาท่องเที่ยวประมาณ 1.1 ล้านคนนะครับ เวียดนาม 900,000 คน สิงคโปร์ 800,000 คน ลาว 700,000 อินโดนีเซีย 600,000 เห็นไหมครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของไทยนั้นไม่ได้มาจากประเทศจีนเพียงประเทศเดียว แต่มาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วก็ประเทศอินเดียเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก นี่ผมยังไม่ได้เอาข้อมูลทางด้านยุโรปแล้วก็ทางด้านสหรัฐอเมริกาเข้ามาให้ท่านดูนะครับจำนวนก็เยอะพอๆกัน ซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เองต้องบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีคุณภาพและมีการใช้จ่ายในประเทศไทยสูงนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากจะให้เขามาใช้จ่ายในประเทศไทยเราเยอะๆ แต่เราอาจจะหลงลืมละเลยกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไปนะครับ โดยเรามีภาพจำว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของไทยนั่นก็คือนักท่องเที่ยวจีน คุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าไทยเรานั้นมีนโยบายที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนออกมาได้ทุกเดือน และเรามีไม้เด็ดของไทยที่จะจูงใจให้คนจีนเข้ามาเที่ยวไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ดูเหมือนว่านโยบายนี้จะไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือนโยบาย free visa อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเศรษฐกิจจีนไม่ได้อู้ฟู่เหมือนเดิม และเขาก็ส่งเสริมให้คนจีนท่องเที่ยวในประเทศของตัวเอง รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกของจีนนั้นก็ไม่ได้น้อยหน้ากับประเทศไทยแล้ว ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าประเทศที่จีนให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยว กลับไม่มีประเทศไทยครับ ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศจีนได้มีการออกประกาศข่าวมานะครับว่าจะให้ free visa 6 ประเทศ ซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ ได้แก่ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สเปน และมาเลเซีย ไม่มีประเทศไทยครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นข่าวนี้ผมรู้สึกประหลาดใจมากเลยนะครับ เพราะว่าการ free visa นั้นส่วนใหญ่ในตามธรรมเนียมทางการทูตมักจะเป็นการให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบทำไมจีนถึงมาให้ free visa ไทย หรือเห็นว่าไทยเนี่ยเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ที่ไม่น่าจะมีความสำคัญอะไรกับประเทศจีนเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไทยเราง้อนักท่องเที่ยวจีนมากเกินไปหรือเปล่า และประเทศที่เราควรจะต้องส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้น ไม่ใช่แค่เฉพาะจีนประเทศเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราซึ่งท่องเที่ยวในประเทศไทยมานานแล้ว มีชายแดนติดกับประเทศไทย มีการจับจ่ายใช้สอยที่สูง อย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม หรือแม้กระทั่งประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแดนสวรรค์ของเขา ท้ายสุดนี้นะครับ ฝากถึงผู้ประกอบการชาวไทยนะครับ ว่าอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ด้วยสุภาษิตว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ในหลาย ๆ แห่งพบว่าผู้ประกอบการหลายรายนะครับ เอาสุกเอาเผากิน รีสอร์ทไม่ได้คุณภาพ แต่ก็มีการเก็บเงินในราคาที่สูงไม่คุ้มค่า แล้วก็เสียประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมันไม่ดีต่อทั้งตัวคนแล้วก็ประเทศชาตินะครับ สุดท้ายนี้ผมขอเล่านิทานเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งมาจากเพื่อนของผมจริงเท็จประการใดไม่ทราบ เรื่องมีอยู่ว่าเพื่อนของผมเนี่ยจัดทริปไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เข้าไปนั่งกินในร้านโซบะชื่อดังแห่งหนึ่ง ระหว่างคุยกันระหว่างเพื่อนผมกับเพื่อนคนไทย ก็ชมเลยว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยอร่อย รสชาติดี แล้วก็เป็นต้นตำรับ ข้างๆกันนะครับ มีชายแต่งตัวดูดีสูงอายุ หันกลับมาพูดกับเพื่อนของผมด้วยภาษาไทยสำเนียงญี่ปุ่นนะครับ บอกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำหน้าโรงงานอร่อยกว่าเยอะ นี่ถ้าไม่ติดรับประชุมนโยบายประจำปี ไม่อยากกลับหรอกประเทศตัวเอง ดังนั้นนะครับ อย่าไปด้อยค่าประเทศของตัวเองนะ ด้วยการเอาอกเอาใจประเทศใดประเทศหนึ่งจนเสียศักดิ์ศรีของประเทศตัวเองไป ผมเชื่อครับว่าแหล่งท่องเที่ยวในไทยนั้นเหมือนระฆัง ยิ่งตียิ่งดังครับ ของดีใครๆก็อยากมา จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หรือใครอยากกด Super Thanks ให้ผมก็ไม่ขัดศรัทธานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน และขอบคุณที่รับชมกับผมกว่า 15 นาทีนะครับ อย่าลืมกดติดตามคลิปของผมเพื่อรับชมคลิปดีๆในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ